กันต์ กันตถาวร แถลงข่าวเปิดใจยืนยันไม่ได้มีส่วนร่วมกับความเสียหาย The iCon พิธีกรชื่อดัง กันต์ กันตถาวร ได้ออกมาแถลงข่าวเปิดใจถึงประเด็นร้อนที่ตนมีชื่อปรากฏในตำแหน่ง CMO Chief Marketing Officer ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท The iCon Group หลังเกิดกระแสข่าวลือว่า กันต์มีส่วนเกี่ยวข้องกับความเสียหายของบริษัท กันต์ได้ยืนยันว่าตนไม่ได้มีส่วนร่วมหรือลงทุนหรือใดๆกับบริษัท The iCon Group โดยมีหน้าที่เป็นเพียงผู้รับจ้างเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทเท่านั้น กันต์ยืนยันทำตามสัญญาย้ำตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด กันต์ยืนยันว่าตนตรวจเช็คข้อมูลของบริษัทอย่างละเอียดก่อนทำการโปรโมทสินค้า สินค้าทุกตัวมีอย.และผ่านการรับรองจากโรงงานผลิต กันต์เชื่อมั่นในความถูกต้องของข้อมูล แต่หลังเกิดเหตุการณ์ที่ปรากฏในสื่อ กันต์จึงตัดสินใจยุติอาชีพพิธีกรและยกเลิกสัญญากับบริษัท The iCon Group เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม กันต์เปิดเผยรายได้และตำแหน่งในบริษัท กันต์เปิดเผยว่าตนได้รับรายได้จากการขายสินค้าของบริษัท โดยเป็นรายได้ตามข้อตกลงในสัญญา ไม่ได้เป็นแม่ทีมในการขายสินค้า กันต์ยืนยันว่าตนจ่ายภาษีตรงตามกฎหมาย และพร้อมให้หน่วยงานตรวจสอบ กันต์ยืนยันไม่ได้เป็นผู้บริหารย้ำไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ กันต์ยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นผู้บริหารของบริษัท ไม่ได้มีอำนาจหรือหุ้นส่วนใดๆ ตำแหน่งที่ได้รับนั้นเป็นเพียงค่าจ้างตามสัญญาว่าจ้าง กันต์ทำหน้าที่เป็นสื่อประชาสัมพันธ์และพิธีกรตามที่ตกลงไว้ และทำตามสัญญาจ้างที่ระบุไว้ชัดเจน กันต์ยืนยันพร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยงาน กันต์ยืนยันว่าตนพร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม กันต์เชื่อว่าความจริงจะปรากฏ และตนจะยืนอยู่ข้างความถูกต้องเสมอ มุมมองของชาวเน็ต กันต์เป็นเพียงแพะรับบาป หลายคนตั้งคำถามว่า กันต์ทำไมถึงยอมรับตำแหน่ง CMO ในขณะที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ โดยเฉพาะการที่กันต์ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้บริหาร แต่กลับได้รับค่าจ้างตามสัญญาว่าจ้าง หลายคนมองว่าตำแหน่งนี้เป็นเพียงการให้กันต์เป็นแพะรับบาป เพื่อปกปิดความจริง และอาจมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายของบริษัท สรุป กันต์ กันตถาวร ได้ออกมาแถลงข่าวเปิดใจ ยืนยันว่าตนไม่ได้มีส่วนร่วมกับความเสียหายของบริษัท The iCon Group กันต์ยืนยันว่าตนทำตามสัญญาว่าจ้าง และพร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตหลายคนมองว่า กันต์อาจเป็นเพียงแพะรับบาป และอาจมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายของบริษัท เรื่องราวนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไป